อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องใน Facebook YouTube และ TikTok ครับ เอ่อคันนี้เป็น Honda นะครับ Accord นะครับคันนี้ ไฟท้ายก้อนเดียวนะครับ อันนี้เป็นสีสันดูรอบคันนึงครับ นี่รถไม่ค่อยได้ล้างครับไม่ได้ล้างครับ ล้อแม็กสวยครับยางดีสี่เส้นภาษีไม่ขาดนะครับเนี่ย เป็นภาษีหกหกนะครับมีประกันชั้นสามให้นะครับคันนี้ ประกันชั้นสามนะครับ รอบคันสวยงามครับสีสัน นี่ดูภายในครับ อ่า นี่ภายในครับ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนี่เป็นภายในครับ ภายในก็สวยครับเพลงมีฟังเบาะหลัง รถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ครับภายในสวยครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยแก๊สไม่เคยชนนะครับ อย่างนี้ ต่อไปดูเครื่องครับ อ่าครับแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์หนาวเลยนะครับแอร์เย็น เกียร์ก็โอเคครับเกียร์ขับนิ่มครับเขานิ่มทุกเกียร์นะครับ อ่านะครับ รถยังเดิมๆนะครับรถได้เดิมๆนะครับเนี่ย คันหน้า กระจกข้างนะครับ เครื่องก็ดีครับเครื่องไม่ไอเลยนะครับ เครื่องนิ่งครับ เครื่องนิ่งไม่สะดุดเลยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำโอเคครับไม่ดันไม่พุ่งนะครับ ขับทางไกลได้สบายแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ สวัสดีครับ